สวัสดีครับพี่น้องผมนะครับตอนรับสู่บรรยากาศตลาดนัดงัววารินชำราบครับแปดไกลในห้อยเข่าสนามหลายในจักหน่อยครับร่วมถึงตั้งบีเออเฮเฮครับเฮ็ดละโงก เฮ็ดละโงกกำลังสิออกครับช่วงนี้ อยากจกเด้มีหยังนอให้จก สวัสดีครับผู้ใดนอสิให้จกก็อยากจกอยากจกก็อยากจกอยากจก อุ้ย คันว่าอยากจกก็ให้จก
ยืนให้โจ๊กโหลด
จกลงไปในหูนะครับ เป็นน้ำสีซุ่มๆจักหน่อย ได้มาเป็นสีม่วงนะครับ มาคือเก่าได้ครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
ได้เป็นดื่มฟรีอีกหนึ่งขวด
เติมกำลังใจให้คนใส่แรงงานเติมกำลังใจให้ในห้อยนะครับ ซื้อจักขวด
อ่ะ
ถือจักบาท
ซื้อสองขวดก็ได้อ่า สองขวดนะคะโปรโมชั่นจับไข่รางวัลของเรานะคะเตรียมมามากมายเลย
ซื้อสองขวดจังสิได้จก
แมน
ขวดหนึ่งบ่ได้จกนะครับ
ขวดหนึ่งสิบบาทตัวนี้เป็นน้องใหม่นะคะ
สิบบาท
เอ็ม ร้อยห้าสิบ
สองขวดจักบาท
สองขวดยี่สิบค่ะ
สองขวดเศร้าบาทได้จกนำ
อ่าให้โจกรางวัลแมน
เอามาหลายๆโหลดไป
อ๋อหนึ่งแพ็คเลยใช่ไหม
อีหยังผู้จัดการมานี่
ใช่แล้วค่ะ ผู้จัดการภาคนะคะ
เอาร้อยหนึ่ง
ได้เลยค่ะได้หนึ่งแพ็ค
ซื้อร้อยหนึ่ง
และก็ให้ล้วงไข่ด้วยค่ะอ่า
แจกแจกแจกไปนี่ไผแนมหนาแจกไปแจกไปหัวละขวด
ให้แจกไป
ได้จกอีกอยู่บ่
ได้โจกอีกค่ะมาค่ะ มาดื่ม เอ็มร้อยห้าสิบ
จกอีก
ฟรีค่ะคุณพี่ใจดีท่านนี้
จกยักอัน จกสองเทื่อ
ให้ดื่มฟรี
บ่ได้อยากกินอยากจกไปซื้อได้ยัง
แมนค่ะ
เอาจกอีก
คุณพี่คะดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ
จกขึ้นมาอีกแล้วนะครับ
ฟรีค่ะ
ดื่มฟรีอีกหนึ่งขวด
อ่า
เป็นจักขวดแล้ววะนี่
ได้เป็นสิบเอ็ดขวดแล้ว
แล้วก็ไฟแช็กหนึ่งอัน
อ้าวหายไปไหนแล้ว
ไฟแสก
แมนไฟแช็กหนึ่งอัน
ไปเช็ค เอ็ม ร้อยห้าสิบครับผม
เอามาจูดขนตี
แพ็คนั้นแหละ
เอาไว้ดังไฟ
เอาอันนั้น
ไฟแสกอีกหนึ่งอัน เอาโอเคครับผม
ค่ะ นี่
เราเอาไม้ก็ไปใส่ละ
เพื่อนให้ดื่มฟรีค่ะ นี่
เขาให้ฟรีก็ฟ้าวเอาเนี่ย
แจกฟรีค่ะ
บัตรเงินผู้แทนนั่นนะ เอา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 
บ่คู่กัน
นั่น บ่คู่วะ
เอาว่าววันนี้ว่าวเจ้านั่น
บ่คู่ก็สิยากหยังก็กินคนละเครื่องกัน
แบ่งเคิง
พ่อในหอยประจำนะครับในหอยวุฒ เอ้าผมมาสวยดิคือบ่ค่อยมีงัว
มันแต่เช้าแล้วครับ
แบบนี้เลยวะ
มัน บ่ค่อยมีบ่ค่อยมา
ขายไปยักตัวหรือคือเหลือตัวเดียว
นั่งสองนั่นตัวหนึ่ง
มายักตัว
มาสองยังสอง ยังครบ
ตามนั่นละเท่าใดดี
เปิดไว้สองสอง
สองสองนะครับ
ครับ
มักบ่คนเรียบๆขึ้นมานี่ เงียบครับดำพัวหาง เอาไหมพ่อ
แม่นั่นสองหมื่นห้าร้อยนั่นแม่นั่น ไต่สองให้อยู่นั่น
สีงามเนื้อแน่น
เออสองหมื่นห้าร้อย
ส่งดีด้วยครับยืนท่าทางดี สูงแล้วเล่าลอยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่แหละครับสีเดียว บ่แดงตะแขว ตัวนี้เด้หัวหน้า
สองหมื่นห้าร้อยครับตัวนั้น
สองหมื่นกับห้าร้อยนะครับตัวนี้
ไต่สองให้อยู่ตัวนี้
ส่งดีขาดน้ำเลี้ยง เติมความหนายักหน่อยนะครับ เนื้อหนังดีอยู่ครับ หนังหนาดีบายได้
ฮะ
สูงแล้วเล่าร้อยยี่สิบหน่อยๆ
เอาหาร้อยตีรุดหาร้อยไป
โอ้ยรุดหน่อยก็เอาเว้ย
เท่าไรสันบอลสิได้เอาขายออกจากตัวหัวมันได้ขายจากตัว
รุดจะขาพันอยู่บ่เลย
บ่ได้ครับรุดหลายบ่ได้
ถามกระโดดได้เดียว
เพิ่นกำลังต่อรองอยู่
พันน้อยๆราคาพันน้อยๆ
พ่อเรามาซื้อ
พันหน่อยบ่ได้ขายได้เอา
เออ
ตลาดมันก็ถือเนาะ
บ่ได้
เอาต่อเอาฝากเบอร์ในในห้อยวุฒิ
มันทันมาแพง ศูนย์หกสองเจ็ดสี่ศูนย์สี่สี่แปดเก้าห้อยวุฒการครับผม
ครับ อยากได้งัวร้อนๆนี่เด้อนะครับมาหาเราโหลดงัวแม่สาวสาวไก่พร้อมสมสาวหน่อยสาวใหญ่
ครับผม ครับผม
สาวของน้ำดำมาหาเราโหลด เอางามๆสมแล้วบ่ตัวนี้
ยังครับ
เบิ่งครับสูงแล้วเล่าลอย สามหาได้ปะ
หาแต่สี่สิบอยู่เด้
ไปหาสี่สิบกับเครื่องดำส่งยาว ผ่านลูกหนึ่งบ่
ลูกสองตัวครับ
ได้ลูกมาเราสองโตครับ เอาอีหยังเสร็จอยู่นี่ให้เบิ่งในแนวเสร็จนั่น
แหขาด
แหขาดมีประโยชน์เด้อครับผู้ใดแหขาดไม่ได้ใส่เอาไม่เล่าเด้อเรามาเสร็จงัว มันเป็นยังไงเอาแหขาดเสร็จ
มันมีแห้ง
โอ้
<laughs>
<laughs>
เออ
มันสิเป็นหยาบ่
มีแห้งมีแห้งอ่าน
เสร็จแล้วงัวมันยืนดี
ครับ งัวแค่แค่
ไม่บ่ต้องไปซื้อไม้เคียสแตนเลสที่เขาที่สั่น
ว่าครับ
เท่าใดอยากได้
สองหมื่นเก้าพันหาครับ
บักใหญ่เด้อครับเอาบ่แพงปานใด
ครับ ในยาวครับ
สองเก้าห้า
แม่มันขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้วใกล้ผสมแล้วครับ
พร้อมสม
พร้อมผสม
มักบ่ หูเพียงปากขอบดำขาดำเครื่องดำทรงดี
แยกดังดำครับ
งามเด้อครับขอบตากระดำมีต่างหาก
ดำครับคอขาคอแข้งดำ
ทรงดีต้นนั้นเด้บัดนี้ ของเจ้าอยู่วะ
นี่สองแปดครับ
โอ้ตัวนี้ก็ถือว่างามเลยครับ เบิ่ง หูพอดีปากเลยครับลูกกระทบ
หูเพียงปากตัวนี้ลูกกระทบ
หูดำ คอขา งามหน้าตาเครื่องดำอีก
ปากไง เครื่องดำครับ
ขาใหญ่ดีเนาะครับเนาะ
ขาใหญ่ดีเหมือนดีครับ
สองแปด งามทั้งคู่เด้อตัวนี้ก็สูงแล้วเล่า แต่วัดท้ายก็เกือบร้อยสี่พุ่นละไป สูงซ้ำกันกับแม่นี่ล่ะ
แถวคู่ครับแถวคู่หนึ่ง
เอาพิจารณา
แถวคู่หนึ่งครับนี่
จกขอดแขวให้เบิง
พร้อมสม
พร้อมสม ติดเบอร์นำเนี่ยครับคุณนะ
ศูนย์เก้าแปด หกหนึ่งหกสามสามเก้าหกครับ
ฝ้าวได้ครับช่วงนี้ราคายังบ่ขึ้น
ครับผม
ฝ้าวในจักหน่อยซ้ำรัฐบาลมาท่านรองรับนายก
<laughs>
ราคายังตึงอยู่ตอนนี้ เงียบๆจักหน่อยเนาะครับ
ครับผม
พ่อพ่อใหญ่เฮาคือเก่ามาหลายบ่พ่อ
มากว่าสามสองโต้นี่ล่ะ
สองตัวคือแม่ลูกนี่
สองโต้ บอคนละคนแม่ลูกแม่อื่นแต่ของเดียวกัน
แม่น้อยเอ้ยน้อง
เออ
มาสองเหลือสอง
เออ
แสดงว่ายังบ่ได้ขาย
เออ
เอาดีดีอีหน่อยนี่
สองสามห้อง
สองสามเด้อครับเบิ่งจักหน่อย สูงประมาณร้อยเศร้าเครื่องดำ หางเกือบหอดพื้นครับ ไทยกลาง สะดือครับ เนื้อโต บามันหูสั่นเด้อครับ
มันเป็นลูกว่ามันลูกผสม
ไผมัก ตัวใหญ่นี่เด้อครับ
สองหก
มักบ่สายหูเด้อครับเลื่อยปาก ลูกกระทบสองหก ราคาโสถิ่มซะเหลือเกิน งัวตัวซ้ำสร้างนี่ ใหญ่แห้งนะพ่อเนาะ
เออมันไม่น้อยดอก
ร้อยสี่สิบห้าบ่ละสูง สูงใหญ่แห้ง บ่ได้ขี้ลายครับลำปีลำดากก็บ่มีเครื่องดำ ขาดน้ำเลี้ยงอย่างเดียว ส่งดีสูงได้
ลูกมันกินนมแล้วแยกมาจากลูกมัน
สี่ลายหน่อยๆ แขวเขียวดีนะพ่อเนาะ
ดีเบิด
แขวเขียวดีเบิดครับ สองหกพะนะ ว่าถืออยู่ตัวละ ยังอยู่เสย
เออ
บ้านไหนก็พ่อ
บ้านย่างน้อยอำเภอน้ำเกียง
น้ำเกียงเฮานี่ครับฝากเบอร์ให้พ่อ
ศูนย์แปดห้า ศูนย์เก้าเจ็ดหกสองแปดหก
มาแบบว่า มาแบบว่าบ่ได้ขายนี่เรื่อยบ่ช่วงนี้พ่อ
มันมีเรื่อยๆ
มั่ว
หลังจากก็ได้ขายตัวเดียวของเธอก็ได้ขายสองนี่นี่เธอนี่บ่ได้ขายพอโต
โอ
เอามาสองเรือสอง
้ บ่ได้ขายแต่ค่าใช้จ่ายมีแน่นอน
มันแน่นอนค่ารถค่าน้ำมันเด้เนี่ย
ค่ากินอีก
เออมีแต่มีแต่เสียกับเสีย
โอ้ เห็นใจในหอยอยู่นะครับเอาสู่ไป สายเล่ แถวๆนี้ครับตัวได้แน่สิไปได้
นี่ครับแม่ลูก
ดันแม่ลูกนี่ก่อนครับลูกแม่ สูงประมาณร้อยสิบครับ แม่ใหญ่เติบ ร้อยสามสิบห้าขึ้น เครื่องดำ เอาเขาได้ดี
ครับสามหมื่นสามพันหาครับ
บักใหญ่หนึ่งครับสามสามหาได้ครับ แม่ใหญ่ลูกแม่ แดงแดง มักบอ ลำปีบ่มีจักตุ่ม เล็บงาม มันสมอีกแล้วบ่
ยังอยู่ครับยังอยู่
ใกล้ผสมแล้วครับ
ครับขึ้นแล้ว
ใส่อีกสิไว้
นี่แม่เล่
เล่
ครับ
หลายมันไหนสิแม่ตัวเดียววะ
แม่นี่สองหมื่นหกพันหา
ตัว คือว่าถือแท้ สองหกขา
ประกันทองพร้อม
โอ้ เขาแต่งนะครับ
ลูก ลูกตัวที่สองในท้อง
ร้อยสี่สิบห้ามีครับความยาวสองเมตรห้าสิบได้ เล่ บักไงหนึ่งเด้อครับ ราคาต่ำแห้ง เอาไปเฮ็ดเนื้อ อัดเข้าไปนี่นี่ห้าร้อยโลนี่จะได้กับบลุบ
ก็ถึง แมน แต่เพิ่นท้องแล้วเพิ่นเป็นงัวท้อง
งัวทองเรียบร้อยเด้อครับ
ท้องสี่ห้าเดือนแล้วนี่
เอาด่วนเด้อครับ ตำนี้นี่ละแต่งเขาไปน้อยหนึ่งหั่นละ
เขาครับมีเขาเขาหัก
อย่างอื่นบ่มีงาม
ท้องสองท้องสองนี่
ทองสองใส่อีกได้
ครับแล้วอีกมีตัวหนึ่งมาถึงหน่อย
หลายวันไหนทึกหยังนี่
หมื่นสิบห้าร้อย
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
เล่ผู้น้อยเด้อครับ
ครับ
มักบ่ เห็นจังซี่กันได้อาหารดีๆกับสัตว์คือกันเด้อครับเล่มันใหญ่ไว้
ครับ
สูงประมาณร้อยกับยี่สิบครับ เบิดแล้วบ่ครับ
เบิดแล้วครับเบิดแล้ว
มีเล่สองตัวนะครับแม่ท้องกับผู้น้อยน่าสนใจ ครูบามันเราก็เปิดถือกอยู่ ขอเบอร์นำเด้อครับพ่อนะ
ครับ ศูนย์แปดหก สองห้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดสองครับ
บ้านได้ครับ
บ้านค้อนสายตำบลโนนนอำเภอวารินจังหวัดอุบล
ว่าลิ้นนุ่นๆไกลๆนี่เด้อนะครับโทรหาเพิ่นขอบคุณครับผม พอเตี่ยมาคือเก่าแล้วครับ พอน้องไม้น้องไม้ไปโรงเรียนแล้วว่าได้มา
ครับ
มายักโตพ่อมื้อนี้
ผมมาสี่ห้าตัวครับ
เหลือยักโต
ขายไปเนี่ย เหลืออยู่นี่แหละสามสี่ตัว
ได้ปล่อยแน่อยู่บ่
เดี๋ยวปล่อยสองสามตัวครับ ตัวนี้เป็น
เปิดก็น่ะจักบาท
ตัวนี้แม่ลูกครับ ตัวนี้หมื่นเก้าพันหาครับแม่ลูก
ลูกแม่เด้อครับ
เออ
หมื่นเก้าพันห้า
เออ
แม่ประมาณร้อยสามสิบความสูงลูกยังน้อยๆครับ
อืม
หัวแป้วจักหน่อย
อืม
หางบ่ดอกดอก หน่อยยังสิบ่ต้องถามหาดอกมั่งตำนงตำนี้ ราคาก็ต่ำใส่อีกพ่อ
ครับ
หลายไปไหนอีนี่
ตัวนี้หมื่นหกพันหาครับขายลูกแล้ว
บักใหญ่หนึ่งเด้อครับ พาเล่ยักหน่อยบ่
ครับ เป็นง่อยแองกัดเนาะพา
แองกัด สูงร้อยสามสิบห้ามีนะครับ งามอยู่เด้อครับ ราคาหมื่นกลางๆแม่งัวคักๆเลย
นี่
พี่เด้วันนี้
ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดพันหาครับ ตัวผู้
ผู้หนาใหญ่ลอย สวมหัวบ่ยังพอเตี้ยเอา
ร้อยสี่สิบขึ้นครับ
ร้อยสี่สิบมีครับ มักบ่ ผู้ใดหางัวผู้ไปเพิ่ม เนื้อเพิ่มหนัง มีเท่านี้บ่ครับ
ครับมีเท่านี้ก็แม่สาวนั่นแหละตัวแดง
หลายวันนี้แม่สาวนั่น
ไอ้สองหมื่นพัน
แม่สาวอีกตัวครับสองหมื่นกับพันหนึ่งนี่บ่
ครับครับ
โอ้ยงามอยู่ตัวนี้ แดงเป็นแดง สูงประมาณร้อยสามสิบเครื่องดำสะดือดี เนื้อโตดีครับ หูสั่นบามัน
แขวกำลังเนี่ยแขวคู่ครับ
โทรหาพ่อเตี้ยเบอร์พ่อ เบอร์ยังเกาะ
ศูนย์หกสาม หกสามสี่ห้าเก้าเก้าศูนย์ครับ
โทรหาพ่อเตี้ยเด้อครับ
ครับครับ
หรืออยากได้งัวเลี้ยงร่อนๆนี่นะนี่นี่เราขายอยู่ร่อนๆนี่ครับ ร่อนไทยกลางร่อนแม่ลูก
ใช่กลาง
ราคาบ่แพงปานใดนะครับโทรหาเพิ่นโลดพุ่นละ บ้านเพิ่นก็จะทั้งหมดละ
จัดการครับ
ตะการ ห้วยฝ่ายทั้งพุ่น ขายแล้วเด้อครับนี่เป็นงัวสายพันธุ์ใหม่ครับพันธุ์ดูดอกหางกุ่น นี่นี่นี่ เป็นงัวจากเมืองนอกเพราะว่าเมืองนอกมันบ่มีแมงวันครับ
ว่าสิว่าสิแบ่งกันมึงเอาหางไปเมียว่า
ขายแล้วนะครับ แต่ว่าหางบ่มีเพราะว่ามันบ่มีแนวกินมันเอาไปออมใส่ขี้เหล็กเหรอ งามดี มาคือเก่าเด้อพ่อใหญ่งัวเถือกนี่
เออมาเก่าไว้ง้อเถือกนี่
ว่าเท่าไรกันมื้อนี้
ราคาจากสองหมื่นสามเลยลดละเอียด
สองหมื่นสามซ้ำสร้างนี่สูงร้อยสี่สิบขึ้น
สองหมื่นสามละเอียด เออ คืองวดแขวคู่งวดแม่สาวแขวคู่
ลูกกระทบ งามงาม
เออ แม่สาวแขวคู่ดิเออ
ลูกกระทบงามงามครับแขวคู่
เออแขวคู่งวดแม่สาว
โอ้ยส่งงามเด้อครับ
เออโอ้งามเออ
ลดได้อีกเด้อครับราคาดี
เออ
ห้องอยู่กากกากอยู่เครื่องดำส่งสูง
โอ้ย เออ สูงว่ามาแต่ขมาดนี่พุ่น
ใส่อีกว่า เลื่อนหนึ่งเดียวนี่วะ
มัน ตัวอื่นมันก็บ่บ่บ่คือปานไหน เอาหนึ่งเดียวดีกว่า
เบอร์มาเบอร์เบอร์
เบอร์เบอร์เบอร์เอาเบอร์เนี่ยจำไว้ต่อต่อเบอร์ไว้นะ เออ
ศูนย์หกสอง
เออ
หนึ่งแปดหก เก้าหนึ่งห้าสี่
อ่ะขอบคุณครับเก้าหนึ่งห้าสี่
ไว้เบิ่งน้ำแดงห้วย
อืม
ไม่
ไม่บ่นี่
ว่าวันที่เขานี้ สาวหน้าหนาเด้อสาวหน้าหนา หนาแห้งเด้อครับ เครื่องครับ คัดมาแล้วทั้งใหญ่ทั้งดำ หางเกือบหอดพื้น ถ่ายเต็มแห้งเด้อครับสูงราวๆร้อยสามสิบห้าบวก ราคาเปิดไว้
สี่สิบสองครับ
อยากได้สี่สิบสองท่องบ่
บอครับสาวครับ
สาวพร้อมสมครับสี่สิบสอง เล็บบ่มันเซียนไว้ลูกหลอดอยู่บ่
ลูกหลอดครับ
อินดี้เด้อครับระเบิดหูขางหนึ่ง
<laughs>
หาลาตำนี้มัน ใส่อีก
นั่นต้นคือ
ด้านด้านด้าน
แดงแดงคือกันครับตัวนี้ ร้อยสี่สิบห้าไปหาห้าสิบครับ
แม่แยกลูกครับแม่แยกลูก
แม่แยกลูกเครื่องดำงามดี
แดงสด
สีเดียวคักๆเลย หูว่าได้จอ
งามครับงาม
เล็บปานเซียน ฟังราคาเนี่ย
สี่สิบห้าครับเปิดไว้
โอ้ยแดงจนเหลื่อมแดงจนเป็นสมสมสิเป็นนายกเหรอครับ เออ แดงเด้แดงจนเป็นสมเหรอ มักบ่ สองเสือนี่บ่หัวหน้า
นี่ครับนี่นี่นี่ก็แม่นนี่
หลายวันไหนนี่งามๆนิดหน่อยนี่
สามสิบสองครับนี่
มักบ่โลนธรรมชาติเด้อครับ แดงจนเหลื่อมคือกัน ร้อยสามสิบบ่ขาดสะดืองาม
งามเบิดครับงัวรถนี่
เครื่องดำหางสวย ไล่ไปนี่เด้
นี่ก็แม่นครับนี่ นี่
ติดราคาเนี่ยครับ
สามสิบสี่ครับ
โอ้ยหาง เพราะว่ามันหางแขะ สีเดียว ทั้งหนาทั้งเหลื่อม งามดีเด้อครับตัวนี้ เกือบร้อยสี่สิบความสูงหูดำขาดำหูสันพร้อมเครื่องดำกกหางใหญ่ ถือว่ามาตรฐานอยู่ครับงัวแม่นี่ งามทุกตัวน้องงัวเจ้า
ตัวนั้นสามแมนครับสามหมื่นห้าร้อยครับ
บ่แม่นบ่ จำปาสามหมื่นกับห้าร้อยนะครับ
ต่อได้เบิดทุกตัวครับ
ร้อยสามสิบห้า บวกอยู่ครับความสูง สีงาม เครื่องครับเอา นี่ละเครื่อง
เครื่องพาครับ
เกือบดำเบิด บ้านได้หัวหน้า
อยู่เชียงใหม่ครับ
ขอเบอร์นำด้วยครับ
ศูนย์เก้าศูนย์ สองสามสี่หนึ่งเก้าสี่สี่
งามทุกตัวต่อได้ทุกตัวนะครับงัวเรา ขอบคุณครับ ขายงัวแล้วเราก็มาสั่งเศร้ามีแห้งกินเสากล้วยหลังจากกินเอ็มลอยล่ะ รายการต่อไปสิกินยังมูนี่ ได้ขายอยู่บ่
มื้อนี้บ่ได้ขายค่ะ
บ่ได้ขาย บ่บ่นี้ก็ได้ถือจักได้ครับถามคำหนึ่ง งัวก็มา ควายก็มา บ่ได้ขาย แต่ว่าได้กิน
ได้กิน <laughs>
เป็นจังไดช่วงนี้ฝืดแน่บ่
ฝืดค่ะ
หมอ
แม่น
ความสวยเฮาก็ซอยบ่ได้แน่บ่
บ่ได้ค่ะ
แม่ค้าบักไม้มาคือเก่าเด้อนะครับ บากนัดบากโมกสีดา คือกันฝรั่งกับแมน ในห้อยขายงัวบ่ค่อยดีครับซื้อบักสีดาไปบายเขาช่วงนี้ บ่ได้มีเห็ดปวกมาขายนำบ่ บรรยากาศตลาดงัวนะครับ ช่วงสวยๆในจักหน่อยผู้ได้ขายก็ได้ขายผู้บ่ได้ขายก็ หลายคือกันเอาสู่ไปนะครับ เปิดทุกวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะครับตลาดนัดโคกระบือว่าริน เบาเรื่องงัวเรื่องควาย อยากได้อยากเบิง อยากจับอยากบายอยากซุ่นอยากแง แวะมาตลาดวลินได้นะครับ มาเศร้าๆมาก่อนเลือกก่อนมาก่อนซื้อก่อนครับ เมื่อลุมารุ่นซื้อรุ่น ก็มีงัวให้เลือกหลากหลายครับงัวผู้งัวแม่ แม่ลูกแม่ท้อง มักตัวใดก็ ถามราคาต่อเอาครับ บรรยากาศทางพี่นะครับเศรษฐกิจก็บ่ดีแต่ว่าก็กำลังแก่อยู่ครับ ขาเสื้อขาหยังกันอยู่พี่ ถือใจแต่พ่อใหญ่เฮานี่แหละ ขอบคุณหลายๆนะครับที่มารับชมครับลำรวยลำรวย